สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ อันนี้เป็นรูปเริ่มต้นของ ม้าหลงทางนะครับนะครับ อันนี้ม้าหลงทางรูปที่หนึ่งนะครับ ม้าหลงสาทางรูปที่สองนะครับ ม้าหลงทางรูปที่สาม ม้าหลงทางรูปที่สี่ ม้าหลงทางรูปที่ห้า ม้าหลงทางรูปที่หก นะครับ ม้าหลงทางรูปที่เจ็ด นะครับ ต่อไปก็จะเป็นม้าหลงทางรูปที่แปดนะครับม้าหลงทางรูปที่แปด นะครับซึ่งเป็นรูปที่ผมจะอธิบายให้ฟังตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ฝ่ายนี้หรือฝ่ายดำสามารถเดินไปได้สองตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งนี้เป็นตาม้า สองตำแหน่งนี้ชนคุ้นชนกันไม่ได้นะครับนะครับ ทีนี้เขาเดินไปตำแหน่งที่หนึ่ง ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะกันสามตำแหน่งนี้ได้อย่างไรตำแหน่งนี้เป็นตาม้ากันไว้แล้วนะครับเหลือสองตำแหน่งนี้บังเอิญเรามีเม็ดอยู่นะครับ เรามีเม็ดอยู่เราก็ขยับเม็ดไปกันเขาก็หาทาง ที่จะจนช้าที่สุดนะครับตามศักดิ์ศรีของการเล่นนะครับเขาก็จะหาทาง จดช้าที่สุดนะครับทีนี้มันก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายไล่ที่จะไล่นะครับนะครับถ้าเราเอาขุนขยับมาด้านอื่น ขุนดำเขาจะไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกันไว้นะครับกันไว้นะครับ ทีนี้เขามีม้ากันอยู่ม้าตำแหน่งนี้ม้าม้าตอนนี้ตำแหน่งม้านะครับอันนี้ขุนชนกันไม่ได้เขาต้องไปขยับไปสองตานู่นครับ เขาขยับไปด้านตำแหน่งไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เขาขยับแต่เราก็สามารถที่จะแก้ แก้แก้โดยการขยับขุนสองตัวนี้แหละครับขยับแล้วแต่ทีนะครับค่อยๆสังเกตไปก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็เป็น ฝ่ายดำเดินนะครับฝ่ายดำเดิน ทีนี้ก็เป็นตัวที่เข้ารูปที่บอกว่าเราจะเดินม้านะครับจำรูปนี้ไว้เดินม้าไปตรงนี้แล้วมาตรงนี้ครับเราก็เราก็จะสามารถไล่ให้ได้ตามรูปที่เราต้องการนะครับทีนี้เราเดินม้าไปนะครับ เดินม้าไปขยับขยับมาฝ่ายนี้เขาเดินนะครับเราขยับขุนมาไม่ได้นะครับจะอาจะอาบเลยครับถ้าขยับขยับเข้ามาขยับขุนเข้ามานี่มันจะอับ นะครับ เราขยับม้าให้ได้เข้ารูปของเรานะครับ ฝ่าย ดำเขาก็จะเดินกันไม่ให้ขุนขาวขยับเข้ามาใกล้เขานะครับเพื่อจะจน ให้ช้าที่สุดนะครับทีนี้เราก็จะแก้ เขาเรียกว่าแก้แก้ทีเขานะครับถ้าเขาขยับเข้าไปข้างติดขุนดำจะติดมันจะเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาหาทางกันที่จะ จนช้าที่สุดนะครับเป็นศักดิ์ศรีของการเล่นนะครับเป็นศักดิ์ศรีของการเล่นนะครับทีนี้เขาก็จะทำให้ฝ่ายขาวนี่แก้แก้ทีเพิ่มมาทีหนึ่งก็ยังดีเผื่อคุณผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็แก้ทีตามเราไม่อยากผิดนะครับเราไม่อยากผิดนะครับ เขาเดินไปไม่ว่าไปด้านบนหรือไปด้านล่างก็จะมีค่า เหมือนเหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับผมนะครับ ฝ่ายขาวเขาก็เอาม้าเดินไปไล่เข้ามุมแล้วล่ะครับทีนี้นะครับไล่เข้ามุมนะครับ ไล่เข้ามุมนะครับไล่เข้ามุมนะครับ ครับผม นี่นี่นะครับผมเนี่ยเรากันด้วยม้านะครับกันด้วยม้า ครับ ดำเดินได้ตาเดียวนะครับ ลุกด้วยเม็ดแล้วก็มาลุกจนด้วยม้าครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ผมนะครับชวนเพื่อนๆมา ช่วยกดกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ